ข่าวโหนกระแสใช่ไหมเป็นหมอฟันแล้วมันเครียดแล้วมันอาการหนักขนาดนั้นเลยเหรอคะ
อืม ก็ปกตินะจริงๆเขาอาจจะเจอตัว secret ไง
หมอในโหนกระแสหมอฟันในโหนกระแสที่กำลังเป็นข่าวตอนนี้
มันก็ต้องเช็คสุขภาพจิตตัวเองเนาะคนที่โดนที่น่าสงสารเนี่ยก็ไม่ใช่แค่คนที่โดนกระทำเนาะคนอยู่ข้างบ้านนะแต่ว่าน่าจะเป็นคนแบบคนรอบตัวคนในครอบครัวเขาอะที่ต้องเห็นใจถ้าอยู่ดีๆอะเธออยู่ฉันบ้าฉันก็ไม่สมควรมาทำฟันไหมสมมติว่าเขามาเรียกฉันว่าหมอฟันที่เป็นบ้าอะไรเงี้ยมันก็แอบรู้สึกว่าไม่ได้จะมา มันก็อยากปกป้องวิชาชีพนะไม่ได้อยากจะเอาวิชาชีพตรงนี้มาเกี่ยวนะคือหมายถึงว่าทุกคนใครเป็นก็บ้าได้นะใครทำงานเครียดก็บ้าได้อย่างที่บอกคือสงสารครอบครัวเขาคนรอบตัวคือมันคงจะเตือนกันยากอะถ้าในส่วนที่ทำฟันอยู่แล้วบ้าไปบ้าคนไข้จะฉีดน้ำอย่างเงี้ย suction เอาไปฉีดหน้าคนไข้อย่างเงี้ยอันนี้เราก็ต้องมีทันตแพทยสภาไว้กำกับควบคุมสมาชิกแต่ว่าถ้าสมมุติมันไม่ได้เกี่ยวกับตอนที่เขาทำฟันล่ะถ้าเขาเดินออกเขาไปทำอย่างอื่นแล้วแบบเอาน้ำไปฉีดตอนไม่ใช่ที่ไม่ใช่สงกรานต์อันนี้อาจจะเป็นบ้านตอนที่เป็นคน นะคะหรือว่าแบบมีอาการผิดปกติตอนที่เป็นคนสร้างความเดือดร้อนอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องไปเรื่องของทางแพ่งค่ะทางอาญานะคะทำให้รัฐแล้วก็ทางกฎหมายของเราจัดการเนาะซึ่งตรงเนี้ยตอนที่เคยทำงานที่สภาช่วงนั้นเนี่ยเรื่องเนี้ยก็เข้ามาเหมือนกันได้ยินมาอยู่นะแต่ว่าสิ่งที่สภาทำได้ก็คือต้อง malpractice อะนะคะต้องทำผิดจริยธรรมร้ายแรงหรืออะไรเงี้ยมีการตักเตือนได้ภาคทัณฑ์พักใบหรือว่ายึดใบประกอบซึ่งมันไม่ได้ทำฟันอยู่ไงแกนะตอนนั้นมันก็เลยอาจจะต้องเป็นการดำเนินคดีด้านอื่นไปหรือไปออกโหนกระแสนี่แหละไวเรื่องไวเลยดูแลสุขภาพจิตของตัวเองและคนรอบตัว